ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาชม คันที่ผมขับอยู่นะครับ วันนี้พามาถ่ายให้ดู ว่ามีอะไรบ้าง นี่จะเป็น วอลโว่ สี่ร้อย นะครับ นี่นะครับ จะถ่ายแค่หัวนะครับ ให้ดู ก็ไม่มีอะไรครับ จะเป็นเพลาเดียวนะครับ จะเป็นเพลาเดียว เพลาเดียว เพลาหลังยกได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันว่ามีอะไรบ้าง ด้านซ้ายนะครับ อันนี้ให้ดูด้านซ้ายก่อน นี่นะครับ อันนี้มาจาก นี่จะเป็นแบบมาจากศูนย์เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ผมอยู่แม่สอดครับ อันนี้จะถ่ายให้ดู อันนี้ เบาะด้านซ้ายนะครับ นี่ก็จะมีกล่องเก็บของนะครับ นี่เบาะด้านซ้ายก็จะมีที่ปรับได้ นี่เป็นกล่องเก็บของก็จะดึงนี่ ดึงได้ปะ นี่จะเป็นกล่องเก็บของนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างโน้นครับ แล้วก็ข้างบนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นตัว แบตเตอรี่ครับ จะเป็นตัวตัดป๊อกแป๊กสวิตช์ กัน ไฟช็อตระบบนะครับ พาไปดูข้างคนขับ แล้วก็ข้างนี้ก็ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ นี่เป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิง ท่อจะอยู่ด้านล่างครับ ถังเชื้อเพลิง นี่ ด้านหลัง หัว อันนี้ผมขับนะครับ นี่ก็ด้าน ขวา ขึ้น ก็ไม่มีอะไรครับ นี่ผมกลับมันขึ้น นี่เขาขับกลับมันขึ้นไว้ตอนแรกมันอยู่ อยู่ข้างล่างนี้ นี่ก็กล่องเก็บของก็มีสองข้าง ดึงไม่ได้ นี้จะเป็น ปรับเบาะอันนี้จะปรับ ลมครับเวลาตกหลุมตกอะไรเบาะมันจะ ลมแล้วก็อันนี้ปรับขึ้นปรับลงสูงต่ำครับ นี่ก็จะ พับหน้าพับหลังครับพับเอนอย่างนี้แล้วก็ อันนี้ก็ ปรับช่วงหัวครับหัวเราอะที่หัวเราพิงอะแล้วก็อันนี้ข้างหลังเราเอนตามความ ถนัดแล้วก็จะมีแค่ ออโต้ครับอันนี้มีแค่คันเร่งแล้วก็เบรก อันนี้ไม่มีคลัตช์จะเป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็ อันนี้จะปรับพวงมาลัยครับ ใช้ตีนเหยียบไปบน อันนี้ก็ปรับหน้าหลังตรงนี้ก็ปรับหน้าหลังครับ นี่หน้ารถ อันนี้จะเป็นยกล้อ อันนี้จะเป็นดิฟล็อกครับอันนี้ไฟผ่าฉุกเฉินอันนี้เบรกมืออยู่นี่ นี่วิทยุปกติอันนี้ก็ดูเกียร์ครับ เกียร์จะเป็นออโต้ นี่ N ออโต้ manual นี่ก็เป็นเกียร์ถอย ถ้าเกิดใส่ตัว M ตัวนี้ ต้องปรับเองตรงนี้ บวกลบใส่เกียร์เองครับ เวลาจะเปลี่ยนก็กดตรงนี้จะมีปุ่มกดอยู่ใต้ล่างเห็นไหม นี่ เห็นไหม ใต้ล่างแล้วก็ยกขึ้นยกลงอย่างนี้ครับ บีบไว้แล้วก็ยกขึ้นยกลงตรงนี้จะเป็นเกณฑ์ บอกเราว่ามันอยู่เกียร์ไหน เห็นไหม เรา จะมีจะ สตาร์ทเครื่องดูเดี๋ยวปรับพวงมาลัยให้ดู นี่เท้าขอโทษนะครับ เหยียบปุ๊บ มือ ดึงพวงมาลัยลงมาปั๊บ นี่ครับเห็นไหมเท้าเราเหยียบไว้แล้วก็ปล่อย แล้วก็ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่ หน้าจอ อันนี้จะขึ้น นี่จะขึ้นเตือนลมลมหมดนะครับ นี่ลมหมด เห็นไหมหน้าจอมันจะขึ้น N เกียร์ว่าง ฝั่งนี้จะบอกน้ำมันเรา อันนี้จะเป็นบอกปริมาณขีดเหมือนกับเกียร์ รถทั่วไปครับแล้วก็จะมีบอก บอกปริมาณน้ำมันที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพอนี้เราจะกดหน้าจอมันหายเรากดตรงนี้ อี เอส ซี นี่กดปรับ เห็นไหมหน้าจอก็จะหายไปแล้วก็กดอีก อันนี้ไฟรถผมมันขาดไงมันจะแจ้งเตือน กดอีกปุ๊บ นี่มันจะบอกน้ำมันเรา เห็นไหมน้ำมันหนึ่งร้อยยี่สิบสามลิตร สองร้อยสิบสี่กิโลที่วิ่งได้อันนี้เราปรับได้หน้าจอ อันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าแล้วก็อันนี้ตัวเปิดปิดประตู กระจกมันก็จะชัดอยู่ กระจกด้านหลังแล้วก็จะมี จี พี เอส รูปแบบขี่ ครับ ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ไฟเลี้ยว ตรงนี้จะเป็นเปิดปิดไฟเลี้ยวนะครับ มองเห็นไหม เปิดปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟสูง ไฟสูงก็จะดึงขึ้นมาเหมือนรถ ทั่วไปปกตินะครับ ถ้าเกิด อันนี้ก็ผลักออกไปจะกดค้างครับ แต่ฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัวช็อปเบรกนะครับ อันไหน อันนี้ อันนี้จะเป็นตัวช็อปเบรกดึงลงมา นี่นะครับ ไอ้ไอ้นี้จะเป็น นี่นะครับ ดึงลงมา จะมีเลขหนึ่งขึ้นหน้าจอเห็นไหมครับ เลยนะครับ นี่ครับ เลขหนึ่งตรงนี้ จะเป็นระดับที่หนึ่งนะครับ จะเป็นสามระดับ ให้ดูนะครับ นี่สอง นี่สามนะครับ จะมีสามระดับ ก็จะมีแบบออโต้ ก็คือดันขึ้นไปข้างบนจะเป็นตัว A ไหมครับ ออโต้ เลือกใช้เอาตามความเหมาะสมนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นที่ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝน แล้วแต่ แล้วแต่เลือกเลยนะครับ ว่าจะเอาระดับไหน ถ้าเกิดดึงขึ้นมาเหมือนทั่วไปก็จะฉีดน้ำแล้วก็ปัดออโต้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น อันนี้ อันนี้จะเป็นตัวปรับไฟสูงไฟต่ำไฟหน้านะครับ จะไม่ ไม่ต้องไปปรับ อันนี้จะเป็นแบบว่า เราอยากได้ไฟ ไฟหน้า ไฟหน้าที่สูงเท่าไหร่ แล้วก็หมุนขึ้น ดึงขึ้นไปข้างบน ไฟหน้าเราก็จะไปสูงทิ่มหน้ารถคันอื่นได้ครับ มองได้ไกล แล้วก็ถ้าเกิดจะต่ำก็สุดลง ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟแบบหมุนไปทางขวาก็จะเปิด เห็นไหม เดี๋ยว เดี๋ยวผม ผมหมุนให้ดู เนี่ย อันนี้คือเปิดไฟ อันนี้คือปิดไฟ อันนี้คือเปิดไฟหรี่ นี่คือมันจะเป็นติดอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเปิดมามันจะอยู่ ไฟนี้เลย มันจะเป็น แอล อี ดี ตลอดเลยครับ และอันนี้ก็จะเป็น ความสว่างของหน้าจอเนี่ยครับ หน้าจอเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยไฟหน้าปัดเราเนี่ย เราอยากได้หน้าจอที่สว่าง เรามองไม่ค่อยเห็นหน้าปัดแล้วก็ปรับขึ้นเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวผมเอาลงนะครับ เห็นไหม เห็นไหม มันก็อันนี้ลง ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพวกปรับหน้าจอปรับอะไรแล้วก็วิทยุนี่ เรากดตรงนี้นะครับ กดเปิดวิทยุตรงนี้ปุ๊บ เนี่ย กดเปิดนะครับ อ่า ติดละ มันจะไม่ค่อยสว่างเห็นไหม เดี๋ยวเรา เราก็มาหมุนตรงนี้ เราก็มาหมุนตรงนี้ปุ๊บ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะถ่ายจับหน้าจอนี้ ผมจะหมุนขึ้นนะ เห็นไหม อันนี้เราเอาแค่นี้ เนี่ย มันจะปรับได้ แล้วก็ เราอยากจะเปลี่ยน ตรงนี้มันจะเพิ่มเสียงวิทยุเราไม่ต้องไปเอื้อมมือไปกดตรงนู้นนะครับ เรากดตรงนี้เพิ่มเพิ่มเสียงเบาเสียงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะปรับเปลี่ยนช่องวิทยุ เปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องตรงนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกล็อกหน้าจอล็อกความเร็วนี้จะกดขึ้นความเร็วใครอยากล็อกความเร็วก็กดตรงนี้นะครับ กดตัว C มันจะขึ้นมาเห็นไหมหกสิบเก้าถ้าเกิดเราอยากล็อกเราก็กดตรงนี้ตรงกลางนี้มันจะปรับขึ้นปรับลงได้ เนี่ย มันจะปรับขึ้นปรับลงปรับขึ้นปรับลงเลือกเอาความเร็วถ้าเกิดเราล็อกไปปุ๊บความเร็วมันไม่พอแล้วก็อยากได้เร็วอีกเราก็ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นจนกว่ามันจะบอกจำนวนความเร็วเราเห็นไหมครับ ตรงนั้นเดี๋ยว จะบอกเนี่ยนี้หกสิบเก้าถ้าเกิดเราอยากได้เจ็ดสิบแล้วก็ดันขึ้นไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปทีละล็อกทีละล็อกอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราขับไป รถมันล็อกความเร็วเราอยากจะปลดความเร็วแล้วก็เหยียบเบรกมันก็จะหายเหมือนกันแต่ว่าเรากดตัวนี้ กดตัวนี้มันก็จะหลุดจากปลดล็อกความเร็วได้ครับ ตัวนี้ปลดล็อกความเร็วได้เนี่ย ปั๊บเห็นไหม ปุ๊บ นี่ปุ๊บเรากดศูนย์กดศูนย์มันก็จะหาย เห็นไหมกดศูนย์มันก็จะหาย เหมือนกันได้ โอเคประมาณนี้ครับ ครับแล้วก็อันนี้เปิดปิดแอร์นะครับ แอร์นี้เปิดปิด อันนี้จะเป่าขึ้นตรงกระจกนะครับอันนี้จะเป็นตรงคนแล้วก็ตามรูปนะครับถ้าเกิดเราอยากใช้แล้วก็โหมดไหนแล้วก็กดเลือกเอานะครับ เราไม่ใช้แล้วก็กดปิดครับ นี่เราใช้แต่ผมผมจะใช้สองโหมดนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น น้ำยานะครับน้ำยา อันนี้จะไม่ให้กลิ่นข้างนอกเข้ามาในรถนะครับเราก็กดไว้อันนี้น้ำยา โหมดแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นน้ำยาเย็นถ้าเกิดเราเราหมุนมาทางซ้ายเนี่ยมันจะ ขีดน้อยๆนี่คือว่าแอร์จะเย็นจัดแต่ถ้าเกิดเราหมุนไปทางขวาจะเป็นลมร้อนนะครับ จะไม่มีน้ำยาแอร์ออกจะเป็นลมร้อน ก็จะประมาณนี้ครับความเร็วแรงแล้วก็ปรับ ขวาก็จะเร็วแรงอันนี้ซ้ายมันก็ จะนี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใช้เราก็ เลือกโหมดเอาปิดเลย ในรถก็จะไม่มีอะไรครับ นี่จะเป็น ที่ทำงานของผมครับ แล้วก็จะเป็นน้ำมีอาหารเสบียง ด้านนู้นก็จะมี อะไรบ้างล่ะมีแค่กล่องใส่ของครับ ไม่มีอะไรผมใส่ของไว้หมดก็จะใช้ได้ แล้วก็ข้างนี้ก็จะมีแค่ ไฟเปิดปิดหัวเก๋ง นี่นะครับ เปิดปุ๊บนี่ไฟหัวเก๋งก็จะติด ปิดปุ๊บก็จะดับ ไม่มีอะไรครับแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นที่นอนครับ ที่นอนนี่เบาะซ้ายแต่นี่ผมผูกเปลไว้ เปลไว้นอนไม่ได้ไม่ร้อน เห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ ใครที่เข้ามาชมก็ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ที่ผมจะถ่ายทำให้ดู อันนี้ผมถ่าย ให้ชม รถ คันนี้ผมขับนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรก็ถ่ายให้ชมคันที่ผมขับว่ามันเป็นเกียร์ออโต้โอเค คลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ให้เพื่อนๆหรือท่านไหนที่ ขับคันแบบนี้เป็นแนวทางได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ